สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาวันนี้พอดีมีของใหม่มาส่งครับ รอก Abu Garcia Zenon ตัวนี้เป็น Best Casting นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน เออกล่องภายนอก อ่ะมาแกะกันครับ กล่องก็จะเป็น แพคเกจจิ้งเขาจะเป็นแนวแบบกล่องหลายๆชั้นตามสไตล์ Abu อยู่นะครับกว่าจะออก อ่ะข้างในก็เป็น hard case เหมือนเดิมนะฮะ เปิดมาวับ อ่า ดูสิมีอะไรบ้างกล่องน้ำไม่เกี่ยว อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ protect ขารอกนะฮะไม่เป็นรอย ก็ warranty อ่า instructor อ่า instruction manual โอเคมีอะไร เดี๋ยวมาดูสเปคข้างกล่องคร่าวๆกันนะครับ อันนี้เป็น Zenon MG LTX L L ก็คือซ้ายนะฮะ Bearing เนี่ยเป็นลูกปืน สิบเอ็ด ตลับ แล้วก็ gear ratio แปดจุดสาม ต่อ หนึ่ง อัตราการกอสาย เจ็ดสิบแปด เซนต่อรอบ น้ำหนักเบรก ห้า กิโลกรัม น้ำหนักรอก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กรัม แล้วก็ความจุสายเนี่ย สิบ ปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลา หรือจุด สองเก้าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ถ้าเป็นสาย braid สายถัก สาย พี อี Dyneema อะไรพวกนี้น่าจะเป็นสายถัก ยี่สิบ ปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลา หรือจุดสองเก้าเนี่ยให้จุได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลา อ่า เมตร โทษที ดูรวมๆก่อนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา ตัวเล็กกว่าที่คิดนะครับ ตัวประมาณนี้ น้าฝาหลังเขาบอกว่ามันเป็นรอก finesse ของโซนฝั่งอเมริกาเขานะฮะ Abu เขาจะดีไซน์ออกมาก็จะเป็น spool ลึกอยู่ เดี๋ยวก็เบาดีหน้ากากมันดูเท่ดีนะฮะ ลื่นปื๊ดเลย โอเค ของใหม่แกะยากนิดนึง ระบบหน่วงเนี่ยจะเป็น คล้ายๆกับเม็ดลา ไอ วี บี ซี โฟร์ ก็คือมีสี่เม็ดนะฮะ พอจังหวะที่รอกหมุนเนี่ยเขาจะ ไอเม็ดเม็ดเม็ดลาเนี่ยมันจะหน่วง เอ่อมันจะ เขาเรียกอะไรเหวี่ยง ขึ้นไปชนกับแผ่น โลหะ ที่อยู่ฝั่งฝาปรับนะฮะ อันนี้อยู่ในตำแหน่งมินนะครับ ถ้าเราปรับมาแม็ก ดูยากนิดหนึ่ง ทำไมเหมือนมันอยู่ที่เดิม ฮะ ตำแหน่งบินเนี่ยอยู่ใกล้ ตำแหน่งแม็กอะ จะอยู่ห่าง อ่ะโอเค เดี๋ยวก็คงจะต้องทดลองจากการใช้จริง ปรับคอนสปูลมีคลิกเสียงนะครับ Star Deck มีคลิกเสียง รุ่นนี้ทำมาแน่นๆดีนะฮะ หนอบ หนอบทรงบาง เอ่อ ไกด์นำสายเนี่ย coat ไทเทเนียมสีทองมานะฮะ coat ไทเทเนียมไนไตร ฝานี้ก็เป็นฝาแต่งมาแล้ว ตัวโครงกลางน่าจะเป็นวัสดุเป็น แมกนีเซียมอลลอยนะฮะ ฝาข้างเป็นกราไฟต์ ใช่ไหม แกะดูอีกที อืมของใหม่ แน่นเชีย น่าจะเป็นกราไฟต์ครับ คราวนี้เรามาเทียบขนาดกันนะครับ เทียบกับอ่ะอันนี้ Revo ขยับไปนิดนึง อันนี้ Alpha Air ขนาดของซีนอนน่ะยาวกว่านะครับ ฝาข้างก็ดูสูงพอๆกันแต่ ตรงส่วนห้องเกียร์ตัวนี้ย้อยกว่าเทียบกัน เห็นไหมฮะ ท่านี้จะย้อยกว่า ฝาข้างนี่ใกล้เคียงนะฮะ แต่ว่าทรงของเซนอนยาวๆกว่านิดนึง แขน แขนกับ part Star Drag น่าจะ น่าจะเรียกว่าเป็น part เดียวกันเลยแหละ เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเซนอนที่ผมชอบนะฮะ คือตัวรีโวเนี่ยเวลา เวลาจับขึ้นมาเนี่ย กอเนี่ย ตัวชุด line roller line guide พวกเนี้ยฮะ ชุดเนี้ย ตรงเนี้ย มันจะติด ติดนิ้วนิดๆนึง มันก็ไม่ได้ถึงกับสร้างปัญหามากมาย แต่ว่ามันมันก็ก็โดนอ่ะ แต่ถ้าเป็น ตัวเซนอนเนี่ย ไม่โดนแล้ว ด้วยความที่มันยื่นออกมามากกว่าหน่อย อ่ะ จับไงก็ไม่โดน แป้น แป้นกดก็ จะเฉียงเฉียง เทียบรุ่นเดิม คราวนี้เรามาชั่งน้ำหนักกัน เปรียบเทียบกับรีโว ร้อยสามสิบสองจุดห้า ร้อยสามสิบจุดสาม เบากว่ากันสองกรัม คราวนี้เรามาดู น้ำหนักรอกไม่มีสปูล ร้อยยี่สิบสอง ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ อ่ะคราวนี้มาดูน้ำหนัก spool กัน อันนี้ของ บี เอฟ แปด นะครับ แปดจุดสอง กรัม อันนี้ของ LTX แปดจุดแปด กรัม อันนี้น่าสนใจ ต่างกันอยู่ ศูนย์จุดหก กรัม แต่ว่า เอ่อ บี เอฟ แปด เนี่ย เป็นรอกที่แกน spool น่ะสั้น แล้วก็ทำมาเนี่ยเพื่องานตีเหยื่อเบา เบ็ดไฟเน็ตนะฮะ แต่เนี่ยเป็น spool สำหรับ เออเขาเรียกรอกอเนกประสงค์นะ spool ตื้น เออ spool ลึก ตีชะโดตีปลาช่อนก็น่าจะได้แหละ แต่น้ำหนักต่างกันแค่จุดหก ผมว่าน่าจะเล่นเหยื่อได้ค่อนข้างหลากหลายนะ ต้องไปลอง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เริ่มปรับเริ่มตีกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอกใหม่ที่ผมยังไม่เคยตีมาก่อนนะครับ ที่ใส่สายเก่า แล้วก็ไม่ได้หล่อลื่น เอ่อ อะไรอะ ไม่ได้หล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นใดๆเพิ่มเติมเลยนะ แกะกล่องจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรับ เอ่อ หน่วงกัน วิธีการปรับไอ้คลิกของ เอ่อ เม็ดหน่วงเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เอ่อ รีโวนะฮะ รีโวเนี่ยถ้าปรับ ปรับไปทาง อ่า ถ้าเป็นรอกหมุนซ้ายเนี่ย ปรับไป ทวนเข็มเนี่ยจะเพิ่ม ถ้าปรับไปตามเข็มเนี่ยจะลด แต่ถ้าเป็นเซนอน ปรับตามเข็มจะเพิ่ม ทวนเข็มจะลด อ่ะผมปรับลงอีกสองคลิก ไกลขึ้นไปอีกนิดนึง ปรับไปที่เพิ่มไปอีกหนึ่งคลิก โอเค คลิกดูที่ โอเค ตรงละชัวร์โอเค ผมจะเริ่ม overhead โอเค ระยะตรงนั้นนะ เดี๋ยวเรามาใช้กล้อง rangefinder จับดู โดยที่ผมจะเอาลังพลาสติกไปวางไว้เป็นจุดอ้างอิงนะฮะ เราจะหาระยะที่แกะกล่องเนี่ยมันทำได้ดีประมาณไหน อ้าวเหยื่อหาย อ๋อนี่ ต้องปรับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ถ่ายรูปนิดนึง อ่ะระยะก่อนนะ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วัดตาม เรียกว่าแทบจะเป็นแนวระนาบนะครับ จากกล้อง rangefinder ความแม่นยำน่าจะค่อนข้างสูง ใกล้เคียง ใกล้เคียงเดิม ยี่สิบเจ็ดจุดสาม สามไม้ระยะค่อนข้างเสถียรนะฮะ ค่อนข้างเสถียรเลยอะ ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวผมลองลองลดหน่วงอีกสองคลิก ดูให้ฟู่เปล่า ลมไม่เป็นใจ ลมพัดออก ผมปรับลงสองคลิกก็ ไม่ได้เพิ่มความไกลเลย เดี๋ยวลองดู อีกที ลมพัดออก ก็ก็จะใกล้เคียงเดิมนะ ที่ เจ็ดจุดสาม ลงอีกสองคลิก อย่าหาว่าโลภ ก็ใกล้เคียง <laughs> ผมลองปิดหมดเลยดีกว่า ปิดหมดเลย รู้เรื่อง อ้าว อันนี้ครับ ลักษณะว่า เราเหมือนปิดหน่วงเลยอะ แต่จริงๆมันก็ทำงานอยู่อะฮะ ลองตีดูสิ ไม่ฟู่ด้วยอะ มันไม่ฟู่ อืม ปรับมิลนะครับ นี่ปรับมิลนะ ปรับคอนสปูลนี่ผมถือว่าไหลละ เราลองดูอีกทีหนึ่ง ผมไม่ได้เลียนิ้วเลยนะครับเมื่อกี้ ตีตั้งแต่ต้นมาเนี่ย ผมไม่ได้เลียนิ้วเลย สักไม้หนึ่ง อืม มันเด้งออกซะก่อน อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองดู ผมไม่ได้เลียนิ้วเลย แล้วก็ไม่ได้กดหยุดด้วย แม่เจ้า ผมว่า คนที่ มีปัญหาใช้เบสแล้วตีฟู่ จนอยากจะเลิกนี่แนะนำตัวนี้เลยนะเนี่ย อ่ะผมคลายคอนสปูลลงอีก ปกติแล้วเนี่ย เอ่อ อ่ะ สองคลิกเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้า แหม ไว้โดน ค้างก่อน เดี๋ยวจะวัดระยะมันไกลกว่าเดิมละ เฮ้ย อย่ามาซิ่งนะ ตีไกลนะ โอ้ลมหายใจแล้วนะ นี่ผมถือว่าคอนสปูลแบบหลวมมากอะ ถ้าตี ระบบแม่เหล็กบาง บางรุ่นเนี่ย เรียกว่าฟู่กระจุยอะ โอ้ยลมแรง ลมแรง อ่ะโอเค เอาคร่าวๆระยะนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปวัดระยะ สามสิบสามจุดสาม โอ้ยเดินก็เหนื่อยละ สามสิบสามจุดสาม จากน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัม ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับรอกแกะกล่อง จะตีง่ายมากนะ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะลดลงนิดนึง เอาเท่าไหร่ดี สิบกรัมเลยเป็นไง อ่าสิบสองกรัมก่อน สิบสองกรัม ระยะก็น้อยกว่าใช้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัมตีนะฮะแต่ไม่เลวเลยแหละ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมตีแบบ แหมลมลมมันแรงแรง ไอตัว ทุ่น เรียกว่าอะไรเดียทุ่นซ้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ้วนทรงต้านลมนะฮะน้ำหนักสิบสองกรัมอารมณ์เหมือนตี เหยื่อปัก ทำจากไม้บาซ่าแหละ ปล่อยมือนะครับ ไม่ได้กดหยุดด้วย มิลนะมิลนะครับ อ่ะลมขอลมนิ่งๆนิด ดีไม่ตีต้านลมนะ อ่ะผมลองคอนสปูลหลวมๆเลยแล้วกัน สองกิก อ่ะเนี่ยค่อนข้างหลวมแบบ ที่เราตีกันปกติปกตินะ ไม่ได้กดหยุด อ่ะอันเราลองเหยื่อที่เบาขึ้น เก้าจุดหก กรัม ไม่รู้จะปรับอะไรแล้วนะครับ อันนี้มิลแล้วอะ แล้วก็เหมือนเดิมไม่ได้กดหยุด ก็ไม่ฟู่ อุ้ยไกลด้วยอ่ะอันนี้ทำไมอันนี้ทำไมไปไกลอ่ะ อ๋ออาจจะเขาต้านลมน้อยกว่าเปล่า เหมือนเดิม ไม่ลาโอ้โห อุ้ยตีตีระยะมาสามสิบกว่าเมตรเลยนะ ไกลนะครับอันเนี้ยว้าวนะครับ เพราะไอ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 ทุ่นฝึกซ้อมพวกนี้ผมเป็นคนทำเองแล้วผมก็เล่น เล่นมาพอสมควรแล้วอ่ะผมว่าผมก็แกะกล่อง ลอกใหม่ไปแล้วหลายตัวนะผมว่าตัวนี้ว้าวนะ ว้าวเลยแหละ มือใหม่น่าจะชอบมากเลยอ่ะ ปรับไปสัก ห้าคลิกก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้สวนลมนะ ปรับ เป็นมิล โอเค ระยะได้อยู่ สวนลมเต็มๆ โอ้ยไปกลับ เบื้องต้นนะครับ รอก เอ็ม จี LTX ตัวนี้รวมๆนะถือว่าเป็นรอกที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ด้วยน้ำหนักตัวที่เบา รูปร่างที่ บางปราดเปรียวกระทัดรัด แล้วก็ตีเหยื่อได้ง่ายมากๆ จนจนผมประหลาดใจทีเดียว ส่วนตัวคิดว่าถ้าเราได้หล่อลื่นที่ดีกว่านี้ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย run-in เข้าที่เข้าทางกว่านี้เนี่ยบวกกับเจ้าของรอกมีความคุ้นชินกับรอกได้ดีพอเนี่ยมันน่าจะทำระยะได้มากกว่านี้แน่นอน ในในคลิปเนี่ยระยะ สามสิบ กว่าเมตรเนี่ยมันเป็นระยะในแนวระนาบอาจจะฟังดูไม่มาก แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเรานับสี ของสาย พี อี เนี่ยมันจะมีการตกท้องช้างที่มันเยอะ ถ้าถ้าเรานับสีเนี่ยผมว่า มันมัน น่าจะได้เยอะเลยแหละ <coughs> ข้อส่วนข้อเสียเนี่ยที่ผมคิดว่ามันจะเป็นข้อเสียของมันจริงๆ น่าจะเป็นเรื่องงานสีที่ผมมองดูแล้วยังไม่ค่อยประทับใจเท่าที่ควร ค่ายใหญ่ ของญี่ปุ่นสองค่ายทำงานทำงานสีได้ดีกว่านี้มาก ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักตกปลาไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย คลิปหน้าเนี่ยผมจะลองเอาเจ้ารอก Zenon MG LTX ตัวนี้ไปลองทดสอบตกปลาจริงๆ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย